นกา คนสิว่านินทา หล่อจำได้น้องก็บ่เอาดอกว่าต้องมาหยอก ที่มันยามผู้ว่าเขาเมียอายน้องว่าบ่เอาผัวไปไปเป็นเมาสังสาเชิญได้ไหม นะ เจ้าผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาได้ เอ้ย มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลำลำหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเคยลำลำของหอดมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีมาเมีย สิทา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 ได้ เอ้ยบ่าวไปป่าเมียมาโซโลจ้า มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลำลำหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันใช่ลำลำของหอดมันบ่ได้เอาเอออยากได้อีหลีมาเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้เอ้ย มาไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี หักที่ดีบ่มีคนเบาว่าแต่ป่าเมียมายิ่งดีกว่าไป ใจเออเป็นบ่นออันว่าไอ้บ่ละคำขอเอาไว้ อายใจไปเฮาตาม ป่าเมียมาเลยละรอ มาป่าเมียมา โลดเด้ออาย
สวดสว
โอ้สวัสดีค่ะ
ด
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ วันนี้เสียงอาจสิบ่เต็มร้อยนะคะเด้อขอโทษขออภัยบ่พอแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีหลายๆนะคะเด้อ จังได เปิดวงไม่วงสอง
เออ
ผันมาเอาไก่มานำบ่เทื่อนี่
ไก่อยู่ไส
วันนี้หนูไม่ได้มาตัวคนเดียวนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า
อืมอืม
วันนี้มีไก่มาด้วย
ไก่อยู่ไสกูหาว่าอะไรบ่มีหรอก
โอ้ยวันนี้ตาสะอ่อนนะ
สอนยัง
คนบักหลายในมึงตีหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อนุสังเกตด้านหน้าเวทีพี่แตงโมปฐมมาด้วยใช่ไหมจ๊ะอ่ะส่งเสียงหน่อยจ้ะที่รักจ้า โอ้ พี่วัดก็มาใช่ไหม โอ้ สุดยอด เดี๋ยวสอนแต่สุดอันนั้นพี่แตงโมนี่แม่
นี่
โอ้สุดยอด มาเบิ่งหมอลำเด้อบ่แม่นมาหลายเหยื่อ
หักแพงกันครับ
สุดยอดอีหลี
สุดยอด
ขอบพระคุณการตอบรับด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเด้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ อย่าลืมมาให้กำลังใจนำ
แม่นค่ะ แม่นค่ะป้าให้รถแห่กับท่านกลับ
ที่รถแห่ของท่านครับ
แม่น
ครับ
ป้าติโท
สงสัยจะอยู่บนกีฬาเคยค่ะ เออ
หอบฝันบอกค่ะ
พอหอบฝันโอ
โอเคค่ะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวจะให้ตามคำขอนะคะเด้อ
้ เดี๋ยวจัดให้ตาม
ไปอาจารย์ไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมเจ้าของรถทะเบียนขอไข่วอแหวนหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งนครราชสีมาช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ
เด็กตาดำๆก่อนพูดมสามจบกศน ภาพใจขนาแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ก็เดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พัก ในชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีด้วยใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บบุตรมสามยังนำสิ่งใจที่ มี กับความฝันลองทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บมาเก็บมี พอเพียงได้อยู่ในวงพร้อมกันจ้า สุดยอดมากจ้าเหมือนงานฟ้า นาน พาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ นะพ่อผู้หาวง ใจ ยืนงงมองหน้าวงเราวงหมอลำ มานาพันธากีฬาพอลำ ลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นคือลางหวยลาง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนกองก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟซี นำเขา ขอบพระคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support และให้กำลังใจอีหลามาตลอด ขอบพระคุณพลังเงียบ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนค่ะ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้อีหลาสู่มาจากบ้านใดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าลองได้ซอยอีหลาลองเด้อค่ะเด้อ ร้องกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝัน เอาพลัง เปิดภาวนา หากอ่านมาอุดมมา ชม ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ชื่นชมว่าหัวหน้าวงรักเราวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นหาอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ออกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางหวยลาง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องหรือตอนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟซี นำเขา กราบลงจากลงมา เอาไปเสียน้ำตา ไปหอบฝัน มาลัง เสียงว่าสดๆจ้ะ
สุดยอด
โอ้ย คือหอนคือเอาค่ะเถอะเนาะ
เปื่อยนะหมอลูก
เปื่อยแล้วจ้ะไหลทั้งเสียงทั้งเครื่องสำอางนี่ไหลเบิดแล้ว
หน้าว่าแมวเกลียดน้ำหมอกว่าจัง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อ่า
ขอบคุณพี่น้องแฟนๆนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง โอ้ผม ปากก็ออกเลยครับผมคิดว่ากำลังใจสิหลายปานนี้ นะครับขอฝากนะครับหมอลำเพลินปีแรกหมอลำเพลินดอกไม้ฝากไว้ในใจครับสายเลือด พ่อสงกรานต์เมสุภาพนามวงศาครับ ดี เอ็น เอ